สวัสดีครับพายเมจิน Channel ครับผมวันนี้เราก็ อยู่กันที่หน้างานคลองสามวาเหมือนเช่นเคยนะครับ ติดกับซาฟารีเวิลด์นะครับผม อันนี้ก็ผมก็ ไล่กดมานะครับผมอัปเดต หน้างานให้ดูนะครับ ก็ไล่กดมาเรียบร้อยแล้วครับผมเสาเข็มหมดนะครับ เสาเข็ม ที่หน้างานหมดนะครับผม ขาดกดอยู่อีก สิบหกต้นนะครับสิบหกต้นสุดท้ายนะครับผมเนี่ย หมดอยู่ใต้แผ่นเหล็กนี่แหละ ตอนนี้ก็เข็มหมดแล้ว เลย มีช่างมาซ่อมนะครับมา มาซ่อมเครื่องเล็กนู่นนะครับ ก็เลยยืมเครื่องไฟฟ้าเราไปนะครับดู ไมโครลากไปอยู่นะครับ เดี๋ยวไปต่อสายทดลองดูนะครับว่าใช้การได้ปกติหรือเปล่านะครับ นะครับผมผลงาน ก็จะประมาณนี้ครับ สวยๆนะครับผม มีครบจบที่เดียวนะครับผม มีครบจบที่เดียวนะครับ แผนกช่างก็มีนะครับผม บริษัทที่ผมทำงานอยู่เป็นบริษัท ผลิตและจำหน่ายเสาเข็มนะครับ เครื่องตอกก็ คาดว่าน่าจะไปตอก เดินไปตอกนู้นครับ ยังไม่ย้ายครับอันนี้ เนี่ยผลงานนี่ต้นตะกี้นะครับ อัปเดตหน้างานกันให้ดูสดๆนะครับผม ตากแดดกัน เห็นๆนะครับคลิปของผมไม่มีตัดต่อนะครับผม ตากแดดจริงร้อนจริงนะครับ หน้างานนะครับ หลังจากเสร็จนี่ก็ ขนย้ายแล้วนะครับผมขนย้ายไปที่ไหนนั้นก็มาลุ้นกันนะครับ เดี๋ยวคลิปต่อๆไปเดี๋ยวผมจะมาบอกนะครับ ผมก็ยังไม่รู้นะครับผม <laughs> ต้องรอบริษัท สั่งนะครับ โอเคครับผมยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้กับช่องนี้ด้วยนะครับผม สายอาชีพนะครับ คลิปนี้พอสังเขปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับผม เดี๋ยวผมไปลองทดสอบขับดูก่อนนะครับ โอเคครับยังไงก็เอาไว้เจอกันคลิปหน้านะครับผมสวัสดีโชคดีครับนึกถึงงานก่อสร้างเสาเข็มคุณภาพนึกถึงเรานะครับ บายครับผม